เราจะมาสอนวิธีทำโลงศพนะ เราต้องเตรียม อันนี้นะ อันนี้ นี้ แล้วก็หัวโครงกระดูกนะ ก็เดี๋ยวก็เริ่ม ก็เสร็จแล้ว ผมว่ามันไม่ใช่อ่ะ เอาแบบเดิมดีกว่านะ แค่นี้แหละ